ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอาละนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วผมเช่นเคยนะครับผม เอาละนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว addon ผีไทยนะครับผม โอเคนะครับผม addon ผีไทยนะผมก็ได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับผมก็เพิ่ม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะผมก็จะมีสิ่งก่อสร้างนะครับผมแล้วก็มีผีอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับผมหลายๆตัวมากนะครับผมโอเค นะครับผม โอเคแล้วผมก็จะมี addon ผีไทยอะไรบ้างนะผมที่เพิ่มเข้ามานะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับก็อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามานะผมก็นี่นะผมก็จะเป็นนี่นะครับผมอ่าก็จะเป็นศาลพระภูมินะครับผมแล้วก็กระทิงนะครับผม นี่ก็จะมีกระทิงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีสองอันวะ เอ่อ อันนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นดาบอาคมนะครับผมอ่าก็จะมีตะกรุดอะไรต่างๆนะครับผม อ่า นะครับผม อ่าเดี๋ยวนะครับ เข้ามาที่รูปไข่นะครับผมก็จะเจอ นะครับ นี่ก็จะมีผีอะไรหลายๆอย่างอันนี้ก็จะเป็นผีลูกกอกนะครับผมนะ ตามที่ผมไปดูมานะครับผม ผีลูกกอกแล้วก็จะมี อะไรเนี่ยหม้อนะครับผมอ่าก็จะมีหม้อ หม้อนะครับผมนี่ มีผีด้วยนะครับผมนะนี่อันนี้ อันนี้ครับผมก็จะมีเนี่ยผมกระหังนะครับผมก็เพิ่มเข้ามานะผมผีกระหังนะครับผมนะ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับผมผีนางรำนะครับผมผีนางรำผู้ชายนะครับผมนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นผีมาใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นยมโทษนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะมี อันนี้ก็เพิ่มเข้ามานะผมหม้อหม้อนะครับผมหม้อผีนะครับผมนี่ แล้วก็จะเป็นผีลูกกอกนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตนี่ครับผมก็นี่ครับผม ก็จะมีนี่ครับผม อ่าก็จะเป็นนี่ครับผมก็เป็นศาลพระภูมินะครับผมอ่า อันนี้ไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไงนะครับผม อืม อ่าอันนี้ก็จะเป็น ใช้งานไม่ได้นะอ่าโอเค ก็จะเป็นศาลพระภูมิเฉยๆ นะครับโอเคครับผม นี่ครับผม ต่อไปนะผมก็จะเป็นกระทิงนะครับผมเป็นกระทิงอาคมนะครับผม อ่าเห็นไหม อ่าเนี่ยนี่ โอ้โหโอเคนะผมนี่เห็นไหมกระทิงอ่าเราลองวางดูปุ๊บอ่า เป็นไง วางดูอ่า ต่อไปครับผมนี่เป็นไงล่ะ อันนี้อันนี้เป็นอะไรวะทำไมมันวางไม่ได้เนี่ย อ่า อ่าทำไมมันวางไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ อ๋อมันก็อันเดียวกันนี่หว่า <laughs> อันเดียวกันอันเดียวกันนะครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปนี้ครับผมนี่ครับผมสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามานะ อ่า อันนี้มันก็คล้ายๆกันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมผมจะรีวิวตัวที่เอ่อทำการแบบว่าเออเพิ่มที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเพิ่มเข้ามาใหม่เนาะ อ่า ต่อไปนี่เป็นยมทูต แล้วก็นี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ผีลูกกอกนะครับ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ อ่า เดี๋ยวผม เอา อันนี้ดีกว่า อ่า โอเค นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับเป็นตอนกลางคืนดูนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค โอเค นะครับผม ก็มาตอนกลางคืนนะครับผม อ่า ผมจะลองวางหม้อดูนะครับผม อ่า นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า ต่อไปครับผมนี่ ปึ๊บ อ่า มันก็จะมีเวลาเราวางหม้อนะผมนี่เห็นไหม มันจะมีการสั่นหม้อด้วยนะผม เหมือนมีผีอยู่ข้างในนะผม อ่า นี่ครับผม เวลาเราตีนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นสีแดงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขียวๆหน่อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่า แตกต่างกันไปนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะผม นี่ครับผมก็จะเป็นผีกระหังนะครับผม นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห ถ้าเล่นคนเดียวนะผม เหมือนว่ามีหลอนนะครับผม มีหลอนเลยนะครับผม นี่เห็นไหม อ่า นี่ครับผม อือหือ อ่ะ ต่อไปครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ก็ เฮ้ย วาร์ปไปแล้วว่ะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเพชฌฆาตใหม่มั้งนะครับผม นี่เห็นไหม โอ้โห วาร์ปโคตรไว โอ้โห ไปแล้ว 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 อือหือ อ่ะ ต่อไปนะผมก็ อันนี้เป็นผีนางรำนะครับผม อุ้ย โอ้โห โคตรหลอน บอกไว้เลย ผีนางรำอัปเดตใหม่นะผม โคตรหลอน เฮ้ย ไปไหนแล้ว นี่ ผีนางรำ ไปแล้ว โอ้โห โคตรหลอน อ่า ต่อไปก็จะเป็นยมทูตนะครับผม นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนางรำผู้ชายนะครับผม นี่เห็นไหม ผู้ชายผู้หญิงวะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นลูกกอก ผีลูกกอกนะครับผม นี่ก็จะเป็นผีเล็กๆ ตัวเล็กๆนะครับผม เห็นไหม อ่า ก็จะเป็นผีตัวเล็กๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ผมจะเอาที่ผมไม่ได้รีวิวมานะครับผม เดี๋ยวนะ เหลืออะไรนะครับผม เดี๋ยวนะครับ อืม อ่า เหลืออันนี้นะครับ ผีพวกนี้ก็จะเป็นผีเก่านะครับผมที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับผม ผมจะรีวิวที่ผีที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมมานะครับผมก็น่าเล่นมากขึ้นนะผมก็ส่วนสำหรับ add-on นะครับผมผีไทยนะผมก็สามารถอัปเดตได้ที่ใต้ล่างคลิปของผมนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ในเจ้าของ add-on เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับผมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่านี่อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะครับอ่าเป็นผีเด็กนะครับผมนี่นี่เห็นไหมมีการวิ่งอะไรต่างๆนะผมนะผมลองเล่นดูแล้วนะผมโคตรหลอนนะผมถึงกับว่าสะดุ้งเลยนะผมนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะก็จะมีสิ่งก่อสร้างด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าสิ่งก่อสร้างมันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมก็เยอะเยอะอยู่นะอ่าเดี๋ยวนะครับอืมเดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับผมไม่ใช่สิ่งก่อสร้างนะอืมโอเคเอาอันอันเป็นว่าแบบว่าแบบเออในไบโอมนี้มันน่าจะไม่เจอนะครับผมแต่ไบโอมธรรมดานะครับผมก็น่าจะเจอสิ่งก่อสร้างนะครับผมโอเคก็เป็นว่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมว่าผมจะรีวิว add-on อะไรนะครับผมก็รอติดตามรับชมคลิปของผมต่อๆไปกันด้วยนะผมโอเคขอขอบคุณนะครับผมที่ไม่ลืมกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะก็สวัสดีครับ